หากันหน่อยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้มอไซค์ลาย limited edition ไปติดตามเลยที่สตูดิโอแจกโชค
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้โชคจากคาราบาวแดงด้วยการส่งเพียงแค่ฝาเดียว
อ่าดื่มแล้วส่งไปทั้งหมดอ่าหนึ่งฝาครับ
ส่งฝาเดียวครับอยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านครับ
ส่งฝาเดียวครับ
ส่งมากี่ฝาครับ
ฝาเดียวครับ
ขนาดคนได้ล้านเขายังส่งมาแค่ฝาเดียว
จริงครับผมส่งฝาเดียวจริงๆครับไม่เชื่อถามแฟนแล้วก็ถามเฒ่าแก่ดูครับ
แค่ฝาเดียวก็พลิกชีวิตได้และเราไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสนี้เพราะบาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปีจะฝาบาวแดงหรือฝาคันโซคูณสองก็ส่งมาเลยเพราะผู้โชคดีฝาเดียวคนต่อไปอาจเป็นคุณ
คาราบาวแดงสิบบาทคุ้มสุดได้ลุ้นมากกว่า
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีฝาบาวแดงนะคะ แต่มีฝาคันโซคูณสองนะคะ
เฮ้ย แม่คุณนี่ก็อินกับเขาเหรอเนี่ย
ก็อินสิความหวังอ่ะมีกันได้ทุกวันเพราะว่าความฝันอ่ะมันไม่เคยทำร้ายใครสู้ไปแม้ค่าแรงจะสู้กลับ
เฮ้ย
เสียเหงื่อให้กับความขยันเพราะความฝันคือกำลังใจ
ครับ
ให้เงินเดือนเหมือนเงินทอนจะอ้อนใครได้บ้าง
มีอีกไหมเนี่ย
มีเพราะว่าคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีฝาบาวแดงนะคะแต่มีฝาคันโซคูณสองด้วยนะคะ
ไปกันหมดแล้วพวกคุณเนี่ยเสพติด TikTok แล้วมันดึงดามงดราม่าเรื่องของค่ารงค่าแรง
ไม่ได้ดราม่าอยากเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคนให้มีความหวังเพียงแค่คุณเนี่ยมีฝาคาราบาวแดงหรือฝาคันโซคูณสอง
ถ้าพูดถึงเรื่องของความหวังมันหวังกันได้ทุกวันอยู่แล้ว
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไร
อีกเก้าวัน
เก้าวันเอง
เก้าวันจะได้ลุ้นทองล้านกับบาวแดงแล้วค่ะ
นี่แหละครับความยิ่งใหญ่ของกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง บาวแดงเขาช่วยคนไทยสร้างอาชีพสร้างรายได้
เห็นไหมล่ะ
สุดยอดจริงๆเลยเชียวและที่สำคัญเขาก็แจกมอไซค์ลาย limited edition ทุกวี่วันอยู่แล้ว
ถูกต้องให้เอาไปขี่ต่อยอดสร้างอาชีพให้เอาไปทำมาหากินสร้างรายได้
แล้วที่สำคัญทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทเนี่ยก็แจกยันถึงสิ้นปี
จับจริงแจกจริงเลยนะคะ
ทุกวันส่งจริงได้จริงนะจ๊ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ส่งนี่รีบๆส่งมาบอกแล้วว่าเพียงแค่คุณมีฝาก็มีสิทธิ์ลุ้นทองล้านหรือแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์
รีบส่งกันมานะจ๊ะ
จ้า
รีบส่งกันมานะจ๊ะ
ส่วนใครคือผู้โชคดีไปลุ้นกันนะจ๊ะ
โกยเล
โอ้ยเลย
ย
โอ้โห
โอ้โห
เยอะมากจริงนะมองจากมุมด้านหน้าก็เยอะค่ะใช่แล้ว
มาเป็นสายเลยอะ
สายฝนสายฝน
สายเลย
เออเออ
มาเล ยโอ้ยอ่ะดูกันลุ้นกันว่าวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะจากจังหวัดอะไรกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นก็ได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์แล้
โอ้เหนือใต้ออกตกอีสานกลาง
ว
อ่ะได้ผู้โชคดีแล้ว
ได้ผู้โชคดีแล้วค่ะ
ผู้โชคดีได้แก่คุณณัฐประกรณ์มุ่งสมัครจากจังหวัดชัยภูมิ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยินดีด้วยนะคะ
พี่น้องอย่าลืมนะอาทิตย์หน้าแล้วนะ
จ้า
ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท